สวัสดีค่ะ พบกับเกษรพระเครื่องนะคะ EP ที่ 72 นะคะ คุณลูกค้า อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ID Line เกษร-19 แอดไลน์เข้ามากันนะคะ มาสอบถามกันนะคะ หรือจะเป็นเบอร์โทร 0846884079 ค่ะ Facebook เกษร ม่วงมั่งมีนะคะ คุณลูกค้าอย่าลืมนะคะ องค์ที่ 1 นะคะ จะนำเสนอ จะเป็นสมเด็จเนื้อผงนะคะ นี่ค่ะ สมเด็จ 3 ชั้นนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเนื้อผงขาว เนี่ยค่ะ นะคะ ด้านหลังนะคะ ก้นนะคะ สมเด็จ 3 ชั้นนะคะ 200 บาทพร้อมส่งค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเหรียญขวัญถุงนะคะ หลวงปู่หมุน หลวงปู่หมุนนะคะ เนี่ยค่ะ ขอบนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ 999 ล้านนะคะ เนี่ยค่ะ หลวงปู่หมุนนะคะ 200 บาทพร้อมส่งค่ะ เหรียญที่ 3 นะคะ หลวงพ่อ <coughs> นางพญาเนื้อผงขาวนะคะ นางพญาเนื้อผงขาวนะคะ เนี่ยค่ะ โค้ดนะคะ ก้นนะคะ เนี่ยค่ะ 200 บาทพร้อมส่งค่ะ นะคะ ไปนะคะ หลวงพ่อนะคะ จะเป็นครูบานะคะ จะเป็นเหรียญครูบานะคะ <coughs> ศรีวิชัย เก่านะคะ ศรีวิชัยนะคะ 2482 รุ่นเก่านะคะ เนี่ยค่ะ ผ่านการใช้งานมานะคะ 200 บาทพร้อมส่งค่ะคุณลูกค้านะคะ ต่อไปนะคะ เหรียญที่ 4 เหรียญที่ 4 นะคะ <coughs> เหรียญที่ 4 นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ โยไทยนะคะ ด้านหลังจะมียัน 2520 ค่ะ 2520 นะคะ นี่ค่ะ รุ่นเก่านะคะเนี่ยค่ะ สวยนะคะ 200 บาทพร้อมส่งค่ะ เหรียญที่ 6 นะคะ เหรียญที่ 6 หลวงพ่อนะคะ จะเป็นหลวงพ่อ เดี๋ยวนะคะ วัดหนองพยอม หลวงพ่อขาวค่ะ นะคะ ของพิโลกนะคะ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ บางพยอมนะคะ หลวงพ่อขาวค่ะ เนี่ยค่ะ 200 บาทนะคะ พร้อมส่งค่ะคุณลูกค้า หนึ่ง นี่เหรียญนางพญานะคะ อันนี้เป็นนางพญานะคะ เนื้อผงเก่าๆนะคะ คุณลูกค้า เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ นะคะ นางพญา 200 บาทพร้อมส่งค่ะคุณลูกค้า อย่าลืมนะคะ ID Line เกสร-19 ค่ะ เบอร์โทร 0846884079 Facebook เกษร ม่วงมั่งมีนะคะ อย่าลืมแอดไลน์กันเข้ามานะคะ EP ที่ 72 ค่ะคุณลูกค้า ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ